ความคิดเห็นของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชาครับ พูดถึงประสบการณ์การไปที่กรุงเทพครั้งแรก ไปเยือนครั้งแรกบอกว่าคนที่นี่รวยก็รวยมากๆ ไม่ใช่แค่รวยเฉยๆโหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ โดยความเห็นนี้นะครับเขาก็บอกว่าในตอนแรกที่เห็นภาพของกรุงเทพผ่านโทรทัศน์ก็เห็นว่ากรุงเทพมีตึกสูงมีห้างใหญ่โต แต่พอมาเห็นจริงๆ ทุกอย่างนั้นถูกอัปเกรดไป 3-4 เท่า คือมันมีมากกว่าที่เห็นในโทรทัศน์มากกว่านั้นเยอะเลย ผมไม่คิดด้วยซ้ำนะว่ากรุงเทพจะเต็มไปด้วยตึกสูงขนาดนี้ ผมเห็นการพูดถึงในโลกออนไลน์ว่าตึกสูงของกรุงเทพนั้นกระจายออกไปตามมุมต่างๆของตัวเมือง ไม่ได้มีโซนที่เต็มไปด้วยตึกสูงเรียงกันเป็นระบบระเบียบ แต่พอมาเห็นจริงๆนะบอกได้เลยว่าคอมเมนต์เหล่านั้นนะคิดผิดไปมากๆเลยในความเป็นจริง โดยเฉพาะในย่านที่พัฒนามากที่สุดถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะในแถบสาทรในแถบนั้นน่ะคือตึกสูงนี่ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากประเทศพัฒนาแล้วเลย สิ่งที่เห็นชัดอีกประการหนึ่งก็คือความร่ำรวยที่เกิดขึ้นในตัวเมือง แน่นอนว่าทุกประเทศนั้นมีความเหลื่อมล้ำแต่ผมมาเห็นความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในกรุงเทพคือคนร่ำรวยนี่ถึงกับขั้นที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โตที่ดินแพงๆไหนจะรถยนต์ที่ราคายังกับซื้อบ้านจัดสรรได้ทั้งหมู่บ้าน ก็มีขับผ่านกันเกลื่อนกลาดบนถนนในกรุงเทพทั้งหมดที่เห็นนั้นเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อและมีมากกว่าในโทรทัศน์เป็นไหนๆอย่างไรก็ตามผมคิดว่าในกรุงเทพก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะสำหรับประเทศไทยก็ตรงที่คนธรรมดาทั่วๆไปต่อให้ไม่ได้มีเงินซื้อรถยนต์ที่หรูหราแต่ก็ยังมีการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนอย่างรถไฟฟ้า ผมคิดว่าสิ่งนี้ก็โก้หรูเหมือนกันนะแต่ผมเองนะยังไม่ได้ลองใช้รถไฟฟ้าที่เมืองไทยเลยเพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีในบ้านเกิดของเรา ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากนิดนึงในการที่จะศึกษาทำความเข้าใจในตัวระบบว่าจะต้องใช้งานยังไง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเมื่อไปถึงกรุงเทพผมรู้สึกว่าผมเริ่มที่จะสับสนในวัฒนธรรมแล้วแหละ คือในความเป็นจริงเราคิดมาตลอดเลยว่าวัฒนธรรมของไทยกับกัมพูชาจะคล้ายๆกัน แต่พอไปถึงกรุงเทพซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดของไทย มันเริ่มจะมีความแตกต่างในบางแง่มุมอยู่บ้าง แน่นอนว่าในกัมพูชาพอเราเดินทางออกไปในพื้นที่รอบนอกของไทยหรือพื้นที่พรมแดนของไทยเราจะอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดที่ไม่ได้พัฒนามากนักของไทย อย่างตอนที่ผมไปที่สุรินทร์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมของเรากับไทยเนี่ยก็คล้ายๆกันนะทั้งเรื่องการสื่อสารการพูดกันจาของผู้คนอะไรก็ไม่ได้ฉีกหนีแตกต่างกันมากนัก แต่พอไปถึงกรุงเทพบอกเลยว่าผมนะรู้สึกสับสนนะ คือผมรู้สึกสับสนและจะต้องปรับตัว เหมือนกับว่าที่นี่เนี่ยเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ไทย แต่เป็นอีกสถานที่ที่ดูพัฒนามากๆไปเลย พฤติกรรมของผู้คนลักษณะของผู้คนก็ดูแตกต่างจากที่เจออยู่ที่สุรินทร์บุรีรัมย์มากๆ ทั้งการแต่งกายของผู้คนก็ด้วยเช่นกัน การแสดงออกก็แตกต่างไปจากผู้คนที่อยู่ที่สุรินทร์ด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมก็ต้องปรับตัวไม่น้อยด้วยเช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งประการหนึ่งที่เห็นอย่างได้ชัดเลยก็คือ รู้สึกว่าผู้คนที่กรุงเทพจะดูเร่งรีบ และดูเป็นหุ่นยนต์มากกว่าที่เราเห็นในแถบทางภาคอีสานของไทยนะ คือพรมแดนในแถบนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราคล้ายกันมากๆแต่พอมาที่กรุงเทพนี่เหมือนอยู่คนละโลกเลย พี่ก็เล่นเอาซะแบบคนต่างจังหวัดในจังหวัดเล็กๆนะครับเอาไปเปรียบเทียบ กับคนที่อยู่ในเมืองใหญ่นะครับแน่นอนว่าคนเมืองหรือว่าคนที่อยู่ใน ตัวจังหวัดเล็กๆลงมาก็มีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่ารู้สึกต่างมากเลยเวลาข้ามพรมแดนคือข้ามไปทางชายแดนทางบกนะฮะไปที่สุรินทร์ไปที่บุรีรัมย์นี่เป็นอีกแบบแต่พอไปที่กรุงเทพนะครับเขาก็บอกว่าก็เป็นอีกแบบจนถึงขั้นจะต้องปรับตัวกันเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็บอกนะครับว่าอย่าลืมนะว่านั่นนะคือเมืองของคนที่ร่ำรวยที่สุดในไทยก็กระจุกตัวกันอยู่ที่นั่นนั่นแหละนั่นคือเมืองที่เศรษฐกิจเจริญกว่าแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้ลักษณะของผู้คนก็แตกต่างออกไปด้วย ผมคาดเดาได้ง่ายๆเลยว่าสังคมเมืองใหญ่แบบประเทศไทยในเมืองที่พัฒนามากๆเนี่ยผู้คนต่างเร่งรีบในการไปทำมาหากินมากกว่าที่จะมาสนใจคนรอบตัวแน่นอนว่าบรรยากาศก็แตกต่างจากเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ชายแดนกัมพูชาอยู่แล้วขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาถามกับเจ้าของคอมเมนต์คนที่เปิดประเด็นมานะครับว่าที่คุณเห็นอยู่โทรทัศน์เนี่ยคือโทรทัศน์ปีไหนเหรอหมายถึงโทรทัศน์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วหรือเปล่า คือตอนนี้นะกรุงเทพเปลี่ยนไปมากๆและที่เห็นอยู่ก็คือปัจจุบันนั่นแหละแต่สำหรับผมก็รู้ดีอยู่แล้วนะว่ากรุงเทพน่าจะมีตึกสูงเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดทำไมถึงคิดเช่นนั้นล่ะทำไมถึงคิดว่ามันเยอะกว่าที่เห็นในโทรทัศน์เหรอ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบให้นะครับก็บอกว่า คือด้วยความที่เขาน่ะไปที่กรุงเทพครั้งแรกทีนี้ด้วยความที่ดูผ่านโทรทัศน์ก็ไม่ได้เห็นขนาดความสูงของตึกอย่างแท้จริงไม่ได้รู้ว่ามันสูงระฟ้ามากแค่ไหนและก็ไม่ได้รู้ถึงจำนวนที่มีอยู่เยอะแยะมากมายด้วยแต่พอไปเดินพอไปนั่งรถอยู่ในกรุงเทพจริงๆโอ้โหบอกได้เลยว่าแดดนี่แทบจะไม่เข้าถึงเลยทีเดียวบางทีนี่ตึกบังเงาไปหมดเลยเขาก็เลยบอกว่านี่นะครับคือสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเขานะครับ ขณะที่ความคิดเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าช่วยพูดถึงความเหลื่อมล้ำที่คุณเห็นในกรุงเทพเพิ่มเติมได้ไหมโอ้โหทำไมถึงสนใจเรื่องนี้เหลือเกิน เขาก็ถามไปถึงเจ้าของคอมเมนต์ที่เข้ามาเล่าประสบการณ์นะครับว่าคุณช่วยพูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำที่เจอในกรุงเทพได้ไหมว่าแตกต่างจากในกัมพูชาอย่างไร ซึ่งเขาก็ได้เข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่าที่ผมหมายถึงคือคนที่ร่ำรวยของไทยน่ะคือในกัมพูชาเราจะมีแค่คนที่รายได้น้อยรายได้กลางๆและก็รายได้สูงแค่นั้นใช่ไหมจากสิ่งที่เราคุ้นเคยคือคนที่มีตังก็คือเป็นคนที่รวยไปเลยแต่ที่เมืองไทยเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนรวยที่ซ้อนคนรวยไปอีกทีแล้วก็ซ้อนคนรวยไปอีกทีนั่นคือความมั่งคั่งที่ผมเห็นในกรุงเทพ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคนธรรมดาทั่วๆไปที่เป็นเจ้าของตึก3ชั้น4คูหาอาคารพาณิชย์ใจกลางเมืองได้นี่ก็ถือว่าเป็นคนรวยมากๆแล้วนะแต่ว่าในกรุงเทพนะมีคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมขนาดใหญ่เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าไหนจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่โตมากกว่านั้นมากๆที่มูลค่าน่าจะหลายพันล้านคือมีคนเหล่านี้เนี่ยเหล่าบรรดาเศรษฐีเหล่านี้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้ด้วยเช่นกันที่ผมหมายถึงก็เลยหมายถึงว่าคนที่รวยที่สุดจนอยู่แบบยอดพีระมิดเลยเนี่ยก็อยู่ที่เมืองแห่งนั้นด้วยเช่นกันคือไม่ใช่แค่ร่ำรวยแบบธรรมดาแล้วแต่เป็นความร่ำรวยที่ มันไม่ได้มีในกัมพูชาเลยทีเดียว ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความคิดเห็นนะครับ ก็บอกว่าก็จะไม่ร่ำรวยขนาดนั้นได้ไงล่ะ ในบางธุรกิจในบางสินค้าที่มาจากประเทศไทยก็ยังมาตีตลาดเพื่อนบ้านด้วย คุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่าแค่ขายในประเทศไทยนั้นก็สร้างความมั่งคั่งได้อย่างมากมายแล้ว ดังนั้นในประเทศไทยก็ไม่แปลกนะที่จะเกิดความมั่งคั่งให้กับผู้คนจำนวนหนึ่งในประเทศได้ในระดับนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่าประเด็นก็คือไม่ได้มีคนร่ำรวยระดับนั้นในจำนวนที่น้อยนะสิ คือมีจำนวนที่เยอะมากๆเลย คุณจะเห็นได้ว่าในกรุงเทพมหานครมีบริษัทใหญ่ๆมากมาย บริษัทเล็กๆรองลงมามากมาย ต่างก็เป็นธุรกิจของคนที่มีกระตังกันทั้งนั้นเลย แต่ผมไปเห็นที่กรุงเทพแล้วผมก็รู้สึกว่านั่นน่ะถือว่าเป็นความคึกคักทางเศรษฐกิจแบบจริงๆ คือเราเห็นในพนมเปญแล้วถ้ามองว่าเศรษฐกิจเราดีในช่วงหนึ่งหรือช่วงไหนดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่คุณไปดูที่กรุงเทพจะรู้สึกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูคึกคักอยู่ตลอด คึกคักแม้กระทั่งร้านขายอาหารริมทาง ไหนจะธุรกิจในภาคของการท่องเที่ยว คือมันมีธุรกิจหลากหลายประเภทมากๆ ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยถึงอยากที่จะมาอยู่ที่เมืองแห่งนี้กัน มาทำงานมาต่อยอดอาชีพหน้าที่การงานที่เมืองแห่งนี้ สมกับเป็นเมืองโตเดี่ยวของไทยจริงๆ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับ ก็บอกว่าโอ้โหคุณก็ชมกรุงเทพจนเกินไปนะ มาดูที่พนมเปญสิ พนมเปญเองก็จะโตเดี่ยวเหมือนกันนะ มองไปมองมาเราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากกรุงเทพเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามาโต้แย้งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าคุณก็ต้องลองไปสำรวจที่กรุงเทพดูก่อน คืออะไรที่พนมเปญมีเนี่ยกรุงเทพดูเป็นอะไรที่สเกลที่ใหญ่กว่าทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ หรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจในภาคต่างๆ คุณจะเห็นได้เลยว่าอย่างภาคของการท่องเที่ยวกรุงเทพก็ใหญ่กว่าพนมเปญไปหลายสิบเท่าตัวมากๆ เมื่อเห็นนั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่สร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลให้กับผู้คนที่อยู่ในท้องถิ่น หันกลับมาดูที่พนมเปญโอ้โห ผมรู้สึกว่าเราอยากได้จำนวนนักท่องเที่ยวแบบนั้นบ้างจัง มันคงจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจภายในพื้นที่ให้เติบโตได้ไม่น้อย แต่อย่างไรก็ตามผมเห็นด้วยอยู่เรื่องนึงนะว่าผมเองก็รู้สึกได้ถึงความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ เป็นอย่างที่คุณพูดมาจริงๆ กรุงเทพนั้นเต็มไปด้วยความร่ำรวย คนที่ฐานะร่ำรวยก็ร่ำรวยมากๆ แต่คนที่ฐานะยากจนผมคิดว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไร จากในกัมพูชาหรอกนะผมก็รู้สึกอย่างนั้น แต่ก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นธรรมดาของหลายๆประเทศจากทั่วโลกเลยนะ คืออย่าเพิ่งไปบอกถึงกรุงเทพเลย เรากลับมาดูที่พนมเปญของเราดีกว่า ดูแค่พนมเปญเราก็ยังรู้สึกได้เลยว่าความร่ำรวยก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกัน ในขณะที่ความยากจนก็ดูจะเป็นปัญหาด้วย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากกรุงเทพ เพียงแต่กรุงเทพนั้นอยู่ในสเกลที่ใหญ่กว่า แล้วก็กว้างกว่าจากการที่มีธุรกิจที่ใหญ่โตจนทิ้งห่างคนที่ฐานะธรรมดาทั่วไปมากๆก็แค่นั้นเอง ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าผมไปกรุงเทพผมก็รู้สึกเช่นนั้นกับคุณนะในเรื่องของความสับสน ผมรู้สึกสับสนขึ้นมาเลยและจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเมืองแห่งนั้นนี่เป็นจังหวะโบ๊ะบ้าที่คุณพูดได้ถูกต้องเลยตอนที่ผมไปที่ตราดนะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องปรับตัวอะไรมากมายกับการที่ข้ามชายแดนไปทางฝั่งไทยแต่พอบินไปกรุงเทพแล้วโอ้โห นี่มันโลกอีกใบชัดๆเลยพฤติกรรมการแสดงออกของผู้คนนี่ดูเหมือนกับอยู่กันอีกที่หนึ่งจนบางทีผมก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่คนไทยในแบบที่เราคุ้นเคยเอาเสียเลย ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่แปลกด้วยเช่นกันนะเพราะว่า ก็ต้องเข้าใจว่าชาวกัมพูชาหลายๆคนหรือแม้อาจจะเป็นคุณเองเราเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยกับชาวไทยที่อยู่ใกล้ๆกับพรมแดนกัมพูชา คนไทยก็ข้ามไปมาหาสู่เนี่ยก็เป็นคนทางฝั่งนี้ซะมากกว่าแต่กรุงเทพเนี่ยก็เปรียบเสมือนอยู่อีกภูมิภาคหนึ่งเลยแล้วก็รวมผู้คนที่มาจากหลากหลายภูมิภาคจากทั่วประเทศไปอยู่ที่ตรงนั้น แน่นอนว่าสิ่งที่คุณเห็นเกี่ยวกับผู้คนก็จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างอย่างแน่นอนอย่างผมเองจนบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตวิถีชีวิตของผู้คนในกรุงเทพเริ่มจะดูคล้ายกับภาพที่เห็นในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นในแง่ที่ว่ามีผู้คนเดินขึ้นไปอย่างเป็นระบบระเบียบตามเวลาช่วงเวลาเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนก็มีผู้คนเดินกันมากมายอยู่เต็มไปหมดเพื่อไปรอขึ้นรถไฟฟ้าต่อแถวขึ้นรถไฟฟ้าเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆของตัวเมืองโอ้โหบรรยากาศแบบนี้ผมไม่คิดว่าจะได้มาเห็นในเมืองที่อยู่ใกล้กันขนาดนี้นะใช่ตอนแรกที่ผมเห็นสิ่งนั้นนะผมก็รู้สึกนะว่านี่มันไม่ใช่เมืองไทยชัดๆและก็ไม่ใช่คนไทยแบบที่ผมรู้จักเอาซะเลยแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าคนไทยที่ผมคุ้นเคยก็เป็นคนที่ข้ามไปมาหาสู่กันอยู่ในแถบสุรินทร์อยู่ในแถบบุรีรัมย์ศรีสะเกษก็เท่านั้นผมก็เลยรู้สึกคุ้นเคยกับคนไทยทางฝั่งนี้มากกว่าแต่พอไปที่กรุงเทพแล้วถึงกับต้องปรับตัวในหลายอย่างกันเลยทีเดียวรวมไปถึงการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าด้วยเช่นกันเป็นสิ่งที่ชาวกัมพูชาอย่างเราต้องทำความเข้าใจกันเยอะเลยซึ่งแน่นอนว่าถ้ามาจากประเทศที่มีมาตรฐานคล้ายๆกันหรือมีการเดินทางแบบนี้ก็คงจะปรับตัวได้ง่ายแต่พอเป็นเราแล้วมันต้องเรียนรู้อยู่ไม่น้อยเลย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาของคนไทยที่อยู่ในสังคมเมืองใหญ่นะคือเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอาจจะดูมีความเร่งรีบแล้วก็ไม่ได้ยิ้มแย้มแบบที่เราเข้าใจแบบที่คุ้นเคยกับคนไทยนั่นคือการสื่อสารการแสดงออกที่แตกต่างแต่มันไม่ได้ถึงขั้นทำให้ผมรู้สึกสับสนเลยนะหลายๆอย่างก็คาดเดาได้ในแบบมาตรฐานของเมืองในแถบนี้อยู่ผมเองก็ยังไม่ขึ้นรถไฟฟ้าเพราะว่ายังไม่ต้องการที่จะทำความเข้าใจในการใช้งานใดๆเพิ่มแต่ผมเองไปที่เมืองไทยก็ใช้บริการรถแท็กซี่เรียกบริการรถต่างๆคล้ายๆกับการใช้ชีวิตในพนมเปญนี่แหละสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือการพัฒนาในแบบที่เรายังไม่ชินในเมืองของเรานั่นคือใน part ที่เรารู้สึกว่ากรุงเทพแตกต่างมากเลยทั้งเสาตอม่ออะไรต่างๆที่กระจายอยู่เต็มเมืองเต็มไปหมดเลยทั้งถนนที่ลอยอยู่บนฟ้าอะไรแบบนั้นนั่นคือความที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยแต่อย่างไรก็ตามวิถีชีวิตแบบเดิมๆถ้าเราไม่ปรับตัว ก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมในกรุงเทพได้อยู่โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าลำบากอะไรแต่อย่างใดถ้าคุณไม่ได้ต้องการที่จะใช้รถไฟฟ้านะในกรุงเทพไม่ได้มีชีวิตอะไรที่ซับซ้อนหรอก โอ้โหอันนี้ก็บอกในมุมของคนที่น่าจะรู้ลึกนะเนี่ย ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมก็เริ่มเข้าใจนะว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถึงบอกว่าไปที่กรุงเทพแล้วรู้สึกอุ่นใจรู้สึกในแง่ของความสะดวกสบายมากกว่า ผมเข้าใจในส่วนนี้มากขึ้นเมื่อไปถึงจริงๆเรามักจะบอกว่าพนมเปญของเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกรุงเทพแหละเรื่องความปลอดภัยความอุ่นใจไว้วางใจเชื่อเมืองของเราเถอะแต่ในความเป็นจริงแล้วอย่างผมเองไปที่กรุงเทพความกังวลความวิตกกังวลในเรื่องของสิ่งของมีค่าจะมีใครเดินมาเอาของเราไปหรือเปล่านะอะไรแบบนี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้นในกรุงเทพเลย แต่ตอนไปที่ฮานอยของเวียดนามหรือไปที่นครโฮจิมินห์เราก็ต้อง เตรียมตัวอยู่บ้างคือไม่ได้รู้สึกสบายใจขนาดนั้นก็ต้อง ระมัดระวังตัวไว้สักหน่อยแต่กรุงเทพไม่ให้ความรู้สึกฟีลนั้นเลยนอกจากนั้นแล้วระหว่างที่เดินอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็เห็นว่า เป็นเมืองที่มีการบริการอะไรต่างๆครบวงจรจริงๆนะคือถ้าพูดถึงความสะดวกสบายก็มีมากกว่าพนมเปญจริงๆอย่างเช่นอยากจะไปที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแน่นอนแหละมีรถไฟฟ้าแล้วหรือถ้าใช้ไม่เป็นก็สามารถเรียกรถได้มีคนให้บริการอยู่ตลอด นั่นคือความดีงามอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยในเรื่องความสะดวก นอกจากนั้นระหว่างที่เราพักในโรงแรมเราสามารถเดินลงมาแล้วก็เจอกับร้านสะดวกซื้อได้อันนี้เป็นสิ่งที่เจ๋งและผมก็พูดถึงบ่อยมากๆเลยมันเป็นสิ่งที่อยากให้มีในกัมพูชามากๆสิ่งที่เปิด 24 ชั่วโมงไปซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยกรุงเทพมีมากกว่าที่คาดเอาไว้เยอะแล้วก็ไปที่ไหนโดยที่ไม่ต้องหาในแผนที่เลยทีเดียวก็เจอได้ ขณะที่อีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่านี่ถ้าผมมีเงินขึ้นมาสักหน่อยนะผมคิดว่าในมุมต่างชาติเองพวกเขาน่าจะชอบกรุงเทพในเรื่องของการที่มีโรงพยาบาลคุณภาพสูงๆให้บริการอยู่ทั่วทั้งเมืองด้วยเช่นกัน นั่นเป็นความอุ่นใจในการไปเที่ยวนะซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับพนมเปญคือพนมเปญนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวหรือออกไปนอกพนมเปญไปพื้นที่ต่างๆของกัมพูชา ถ้าเกิดวันดีคืนดีเจ็บป่วยขึ้นมา คือมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดและน่ากังวลมันก็เป็นสิ่งที่เห็นภาพมากขึ้นใน part ของการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันพอในไทยนั้นมีโรงพยาบาลดีๆให้เข้าถึงได้ง่ายก็ไว้วางใจในมุมของนักท่องเที่ยวได้ด้วยในมุมที่เรามาจากเพื่อนบ้านเราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สะดวกสบายกว่าที่บ้านเกิดของเราด้วยเช่นกัน และสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสรุปเรื่องนี้นะเหมือนกับว่าแรกๆเลยนะครับเขาพูดถึงเรื่องของการทึ่งในความเจริญนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับถึงกับบอกว่าตึกนี้เยอะกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะฮะเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกนะครับใช้คำนี้มา ขณะที่บางคนก็ไปพูดถึงความเหลื่อมล้ำนะครับคนรวยนี่ก็รวยมากเลยนะฮะ แล้วท่านผู้ชมนะครับว่ายังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับหรือมีหัวข้ออะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้ครับหรือเลือกหัวข้อที่น่าสนใจรับชมต่อได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ